ภายหลังจากมีราชกิจจานุเบกษาประกาศแต่งตั้งพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาอดีตนายกรัฐมนตรีเป็นองคมนตรีคนใหม่ทำให้ปัจจุบันมีคณะองคมนตรีที่มีหน้าที่ถวายความเห็นต่อพระมหากษัตริย์ในพระราชกรณียกิจทั้งปวงที่พระมหากษัตริย์ทรงปรึกษาและมีหน้าที่อื่นตามที่บัญญัติไว้ในรัฐธรรมนูญรวมทั้งสิ้น 19 คนเป็นตามจำนวนที่กำหนดไว้ในรัฐธรรมนูญฉบับปี 60 มาตรา 10 ที่ระบุว่าพระมหากษัตริย์ทรงเลือกและทรงแต่งตั้งผู้ทรงคุณวุฒิเป็นประธานองคมนตรีคนหนึ่งและองคมนตรีอื่นอีกไม่เกิน 18 คนประกอบเป็นคณะองคมนตรีและมาตรา 12 ระบุว่าองคมนตรีต้องไม่เป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรสมาชิกวุฒิสภาหรือดำรงตำแหน่งทางการเมืองอื่นตุลาการศาลรัฐธรรมนูญผู้ดำรงตำแหน่งในองค์กรอิสระพนักงานรัฐวิสาหกิจเจ้าหน้าที่อื่นของรัฐหรือสมาชิกหรือเจ้าหน้าที่ของพรรคการเมืองหรือข้าราชการเว้นแต่การเป็นข้าราชการในพระองค์ในตำแหน่งองคมนตรีและต้องไม่แสดงการฝักใฝ่ในพรรคการเมืองใดๆโดยก่อนเข้ารับหน้าที่ต้องถวายสัตย์ปฏิญาณต่อพระมหากษัตริย์และพ้นจากตำแหน่งเมื่อเสียชีวิตหรือมีพระบรมราชโองการให้พ้นจากตำแหน่งสำหรับตำแหน่งองคมนตรีนั้นเริ่มมีครั้งแรกในสมัยรัชกาลที่ 5 พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวตอนนั้นเรียกว่า Privy Council หรือที่ปรึกษาในพระองค์ต่อมาได้เปลี่ยนชื่อเป็นองคมนตรีสภาส่วนคำว่าองคมนตรีนั้นเริ่มใช้ตั้งแต่เมื่อใดไม่ปรากฏหลักฐานแน่ชัดแต่ก็ยึดจากรายงานการประชุมเสนาบดีเมื่อวันที่ 27 สิงหาคมรศ. 111 หรือพ.ศ. 2435 และในประกาศพระราชพิธีศรีสัจปานการเมื่อรศ. 111 ปรากฏว่ามีการใช้คำว่าองคมนตรีแล้วและจะเห็นได้ว่าในบรรดารายชื่อองคมนตรีชุดปัจจุบันทั้ง 19 คนอย่างน้อยมี 2 คนเคยเป็นนายกรัฐมนตรีรับเงินเดือนในตำแหน่งผู้บริหารสูงสุดของประเทศมาแล้วที่ 125,590 บาทต่อเดือนแบ่งเป็นเงินเดือน 75,590 บาทและเงินประจำตำแหน่งอีก 50,000 บาทส่วนเงินประจำตำแหน่งขององคมนตรีและรัฐบุรุษจากข้อมูลพระราชกฤษฎีกาพ.ศ. 2531 มาตรา 4 ระบุว่าให้ประธานองคมนตรีได้รับเงินประจำตำแหน่งเป็นรายเดือนเดือนละ 121,990 บาทและให้องคมนตรีคนอื่นได้รับเงินประจำตำแหน่งเป็นรายเดือนเดือนละ 112,250 บาทนอกจากนี้มาตราที่ 5 ระบุว่าให้ผู้ซึ่งมีพระบรมราชโองการโปรดเกล้ายกย่องไว้ในฐานะรัฐบุรุษได้รับเงินประจำตำแหน่งเป็นรายเดือนเดือนละ 121,990 บาทด้วยดังนั้นจะเห็นได้ว่าองคมนตรีมีเงินเดือนน้อยกว่านายกรัฐมนตรีแต่บทบาทหน้าที่ในตำแหน่งองคมนตรีนั้นนับเป็นเกียรติสูงสุดที่น่าภาคภูมิใจยิ่งนัก